อ่าสวัสดีครับวันนี้ เราจะมาลอง Retro Fight
ครับผม
เห็นเรียกร้องกันเหลือเก
ใชิ
น
่
ระหว่างฝ่ายซ้ายไอ้กวนทีนมาอีกแล้ว
แฮ่แฮ่
มันเอา deck เลยมาเล่นเดี๋ยวดูมันไม่ยอมบอก
อ่าครับผมสวัสดีคร
ครับพี่ต้านี่เอังพี่ต้าเอา
บ
deck อะไรมาเล่นเดี๋ยวดูเอาไม่ยอมบอก
เอา <laughs> ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกอีกแล้ว เดี๋ยว พี่จะบอกให้ก็ได้ว่า ว่าจะแบนไหมไอ deck พวกเนี้ย
นะโอเคไป
แต่ delete เนี่ยพี่บอกเลยว่าแบน
<laughs> เอ อ
Retro Fight ไม่ได้เอา delete มาเล่นกับพวกพี่นะครับกันในร้านนะครับ
อ่า
delete น่าจะแดกครับ น่าจะกินนะครับรับประทาน
<laughs>
อันนี้คอมเมนต์ได้นะครับปล่อยคอมเมนต์
โอเค มาครับจวดเลยนะ จวดเลยนะครับคุณ
คำหยาบเต็มที่วันนี้คลิปผู้ใหญ่ล้อเล่น
อย่าให้พูดถึงคำหยาบนะครับ โอ้กดเก็บการ์ดเหมือนเดิม เก็บสามใบครับ
Retro Fight นี่คือแข่งแบบไหนแข่งแบบไม่ใช้ G นะครับ
โอ้โห สุดยอด
เราไม่ใช้ G นะครับ
มืออย่างเงี้ยใคร
สุดยอดที่คือมือมือของมันใช่ป่ะ
เล่นตามปกติโคตรเก่งเลยบอกให้มืออย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่าเปิดได้ยังไงตัวเริ่มพวกคุณอ่ะ
สับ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  สับหน่อยนะครับ เส้นหน่อยเดินเกิด
แต่นะ
อืม
อ่าเดี๋ยว อ่า พี่เพิ่งได้ซีบีดมาสองใบ
สาม
สามสามสาม
พี่เพิ่งได้มาสองใบ สองหรือสามวะ เอาสามเอาเอาไอ้สองใบดิพี่เพิ่งได้มาสองใบเดี๋ยวจะขายใน Shopee Lazada นะครับ ไปรีบซื้อกันนะ
ใครเริ่มก่อนนะ
เฮ้ยตกลงลิงก์ใช่ไหมเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
ลิงลิง โนว่า แกปเปอร์
โนวา
โอเค
คือลิงก์เนี่ยเดี๋ยวจะลองดูว่าถ้ามันเก่งมากๆเดี๋ยวพี่จะแบนลิงก์ออกไปเลย
ง่ายดี
เพราะ Retro Fight ถ้าไม่ใช้ G แล้วลิงก์มันได้เปรียบอะ
ผ่านเลยครับ
แต่ก็ไม่แน่นะลองดูก่อน
ร้อยดูวันการ์ด ตีวันการ์ดครับ หนึ่งหมื่นสองเฮ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งได้ ไม่มีจบเทิร์นครับ
จั่วการ์ด อ่าข้างไงเขาพูดไม่ได้ไงเขาพูดไม่ได้
ตก อ๋ออ๋อ ตกใจ
ไลเดอร์แวนการ์ด ตบครับตบแวนครับตบแวน
เข้าเข้าเข้า ปึ้ง
เงียบ
ผ่านนะ
ไม่เหลืองเลย
ดอ
เออไม่มี G นี่โล่งดีว่ะ
โลงครับโลงมาก
สนามมันโล่งมากเลยอะ
ไลท์เดอะแวนการ์ด
ไม่มี G ไม่มีบาย
แวนแวนแวน
โน่อ้าวไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งการ์ดครับการ์ดครับ
หนึ่งได้ ปุ๊บไม่มี
คือไอ้นี่มันพูดไม่ได้นะมันไม่พูดนะครับเราก็มีนักพากย์มาพากย์ให้นะครับ
เออ จบไม่ได้จบไม่ได้
จั่วการ์ดครับ อ่าอ่า ไล่ครับ
อืม
อ่ายังเลเจียนไม่ได้ครับยังเลเจียนไม่ได้ฝั่งครับเกตสอง
เอารู้ได้ไงลีเจียนเขาจะเล่นลีเจียนเขา
อันนี้เลเจียน
มันอาจจะไม่มีก็ได้
จะหัวเลย
อาจจะติงตองก็ได้
โนกาครับโนกา
critical trigger
ยัง
ยัง
ยังยัง
อ่ายังยังยัง
จะเอ๋ฮิว
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมไม่ปล่อยไปวะ
มันโบมันไม่หิววะ
ชี้พลังหา ดอ ไรการเดียสตาร์
ทำไมโนว่าไม่ ไม่ลุยเลยวะ
โอ้
ลีเจียน
ยังยังยัง อุ้มยังไม่พอ อื
เก็บหลุมสี่ใบไม่มีให้เก็บนะครับ
ม โอเคแค่นี้แหละตีครับหนึ่งหมื่นหก Drive check second check heal trigger ครับ
โอ้โห
heal ได้พาวให้เรียกการ์ดฟื้นฟูหนึ่ง
อืม
โอเคสองหมื่นหนึ่งครับ
การหมื่น
อืมโอเค
อีกสองใบไหมจะได้ลีเจียนสองใบไหม
จบได้แล้ว
นายนายขอดูหน่อยนะฮิวสามใบแล้วตอนนี้ฮิวสามใบนะ
โอ้ หมดตัวกลับใจแล้ว
จบเลยแล้วจบเลยแล้ว
หมดสิทธิ์กลับใจแล้ว
โอ้ย
โอ้ตีเลยครับ
โอ้โหเล่นกันสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
มีเลเจียนด้วยครับ
อื
เทียนไม่ได้หลุมมีสามใบเว้ย
ม โอกาสครับ
ยังไม่เจอเหลืองเลยเนี่ย
ผ่านนะครับ กดดอ
อ๋อโดนเขาเลเจียนก่อนนะโดนเขาเลเจียนก่อนนะ
ยังไม่พอหลุมต้องถมก่อน
ลงไปไม่มีสกิลอะไรเลย
ถมหลุมนี่เลอะเทอะปะเนี่ย
ตีแวนครับหนึ่งหมื่นหกหนึ่งหมื่นแปดครับ
อืมปล่อยละ
อ่าปล่อยครับ
เช็คหนึ่งเช็คสองโอ้โห
ไม่มีละเฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยนี่ลืมใส่ trigger กันปะเนี่ย
สิบหกตีแวน
เท่าไหร่ข้างนี้เท่าไหร่สิบหกทั้งคู่
สิบหกครับ สิบหกตีแวนครับ
กะได้ทิกกะได้ทิกไอ้โกตีกะได้ทิกกะมันจะได้รีเจียนสี่ใบพอดี เอาฮิวไปใช้ไหม
อุ้ยโหคุณเจนวอล
เอ้าแล้วไม่ใช้กันแวนนะ
เฮ้ยทำไมไม่ใช้กันแวนวะ ไอ้หนู ไอ้หนูทำไมไม่ใช้กันแวน ไอ้หนูมึน
อ๋อ trigger trigger ห้าใบติด อ๋อสี่ใบติดมีแมวด้วย
เอ้ยอุ้ยแมว น้องแมว
ควินเต็ดวอลเนี่ยนะ
โอเคจบเลยแล้วครับ
ไอฮิวมันใช้ควินเต็ดวอลเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้
ความคิดมันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับอ่านไม่ออก
ไม่รู้ใช่ไหมอ่านไม่ออกฮะมันเล่นอ่อนไงมันมั่วถึงไม่เข้าชิงเนี่ย ส่งเด็กดีๆไปไม่เข้าชิงเลย เข้าชิงไปทีเดียวฟุกมันนะคังเง
โว้
โอ้
อยู่สี่ใบ
โอเคโอเค
ฮิวหมดเลย
โอเคครับ
ตรงไหนก็ได้โปโปไปเถอะ
แปะอืม
แต่ว่าห้ามสลับห้ามห้ามแยก
อืม ใช่
แอบแยกตอนนี้แหละ
เอ๊ะอ่า
นี่ถ้าไม่เจอคู่เจนี่เออ
ได้หนึ่งฮา
นี่มัน นี่ตามมันจั่วการ์ดไปยังเนี่ย จั่วแล้วใช่ไหม พอแล้ว ฮิวมึงติดสี่ใบมันซอยยิกเลยมันอยากมาให้แตกเว้ย มันอยากให้ฮิวมันแตกเว้ยสี่ใบ ขี้โกงจริง
อ๋อเดี๋ยวมีอะไรฮ่าฮ่าเดี๋ยวเขาดูก่อน
เราต้องมีเครื่องแปลงเสียงนะเนี่ยให้มัน
นี่ฮาไหมฮาไหมไอตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะไปเนี่ยบอกว่าใน turn ที่ vanguard อ๋อใน turn เมื่อ vanguard คุณโจมตี stand unit นี้อ่าเดี๋ยวบวกห้าพันจบ
เออ
turn ก็สามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะ
เอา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 
อ้าว
อ่าเป็น
เอาเอาไม่หาใช่ไหมสรุปไม่
อ้าวลุกนะครับ
ไม่หาไม่หากูหากูนี่แหละ
หานะ
ของจริงครับ ของจริงครับ สงสัยจะมีเยอะมันฮาเนี่ย
โอ้
นี่เกือบเกือบนี่ตกใจนะ
อ๋อ skill มันเป็นอย่างนี้นี่เองอุ้ยอะไรเนี่ย
เอานี่ตีหนักนี่
อุ้ย
Do you want to ฟาดข้าง me โอเค good โอ้
รีบลงไปให้โดนล็อก
<laughs> มันก็ฆ่าก่อนไงเออ
เอาก่อนเลยไง
เออ
เอาเดี๋ยวนี้แล้ว
เออ
ถ้าเขาปล่อยอะ
ปล่อย ลงไป
เขาปล่อยนี่ล็อกแมวเลยนะเว้ย
ได้หนึ่งหา
แวนไปเลยเอ้ยโยโยขึ้น
อืม อืม
ได้อย่าบังอย่าบังจอเออ
อืม โอเคครับสี่หมื่นห้าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะไรฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย
โอ้กันกันกัน
กาดให้หมดปล่อยแวน
มือหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวแมวมันมา
โนกาโด
เห็นไหม
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจพี่บอลแล้ว
มันไม่ได้บวก
มันไม่ได้บวกพลัง
เออ <laughs> ผมเพิ่งได้นึกได้ตอนถึงข้างนี้แล้วอ่ะอ่ะ
คนจัดเด็ก คนจัดเด็ก
อ่ะตีตีโนกาดครับสองขี
กูรู้แล้วใครจัดเด็ก ไอบอลจัดเด็กใช่ไหม
อ่าใช่
เด็กฮาอย่างเงี้ย
ใช่
ไอเดมชอบจัดเด็กแปลกๆแม่งโคตรติดอะ
โอเคลุกลุกโอเคปล่อยครับปล่อยครับอ่ะอ่ะสองคีสองคีครับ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 ผมครับผม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยจี
โหเหลืองไม่มีสักใบเฮ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ย
สองคี เอือหนึ่ง สองไม่มีตีฮิตลุกไลเซอร์หนึ่ง
เติบ อือ
นั่งอ่าน skill ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออ่าน skill ก่อน
โอเค
โอ้โห บอกให้ลองเล่นลองเล่นไม่ลอง
อุ้ย
โอ้ยหนักเหมือนกันเว้ยเท่าไหร่เนี่ยแอดเนี่ยนับสิ
หนึ่งหมื่นสี่
เอาไงต้าเอาไง
หนึ่งหมื่นสี่อันนี้หนึ่งหมื่นสอง โอกาสครับ
อ้าวเงียบเก็บ
คีพลัง
อ่ะ
เงียบเก็บ
จบเลยนะครับ
อ่า bye bye แมว bye bye สายลม
stand and โอเค
ล็อกเต็ดล็อกเก็ต
อืม น่าเล่นมันมากกว่าแป๊บนึง
แอบสูลูท
อืม
ลาก
<laughs> ไลโด
อ่ามาแล้ว
สตาร์ เวเดอร์ Chaos Breaker ไม่ใช่ Chaos Breaker Buster Joker
เฮ้ยเฮีย เคออสเบเกอร์มันเบรก
ซีคาเมโต เลจง
มึงพูดภาษาฝรั่งเศสเหรอ
นะภาพ ภาพไม่ต่อกันเลเจนไม่ได้
ไม่ได้ครับ
พี่พงษ์ซื้อสลิป
โอเคครับผ่านครับ
เอาวันมา
สกิลของบาสตาโจกา เคาน์เตอร์บาสสองทอโซสอง อ่ะ ลืม <laughs> ลืมอีกแล้ว ล็อกหนึ่งตัว ล็อกการ์ดทั้งสนาม
อะไรครับต่อครับ
แล้วก็ยิงเมดของคุณทิ้ง อืม ถือว่าดี
เมทตรงไหนหุ่นยนต์ชัดๆ
ลง สกิลเห็นการล็อกสองใบหาการ์ดติดชื่อบัสเตอร์โจ๊กเกอร์ขึ้นมือใบหนึ่ง
ตาหน้าเจออีกตาหน้าเจออีก
เฮ้ยล็อกหมดเลยเนี่ยเดินไปขายของนิดเดียวกลับมาล็อกหมดเลย อะไรวะ
ครับ
โดดเดี่ยวผู้เดียวดาย นี่แหละก้าวกระบี่โตโก
Home Alone
ผู้แสวงหาความชนะ <laughs> ไม่ชนะทักที
ตีแวนครับ
อันตราย
สองหมื่นหกไม่ใช้ skill อ่าสองเอ้ยไม่ใช่เออถูกสองหมื่นห้า ฮิตมี skill hit อันนี้ยัด soul แล้วก็เลือกโอเมก้าล็อกสองใบ โอเค
โอเมก้าล็อกเร็ว
ใช่ เช็คนะครับ ร้อยวิเช็คคือเซคันเช็คอืมหนึ่งหมื่นหนึ่ง van ครับ โอเคหนึ่งหมื่นหก van โอเค จบ turn
โอ้โหโดดเดี่ยวผู้น่ารัก ตายตายตาย ตีตัวเดียวไอ้ต้าได้พีจีไปด้วยเมื่อกี้เนี่ยบอกอะไรให้ ที่ก่อน
ลูเจียน โอเค
อืมมันปิดกันยากเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
มันไม่แรงเท่าไหร่
ตีแวนพีจีครับ
ตาบอกปิดที่เห็นยากเลย
เช็คครับ
เช็คมาเลยครับ โอ้ที่นี่เหลือง โอ้ที่นี่เหลือง แทบจะไม่มีประโยชน์เลย
ผ่านนะครับ ใช่
อ่า
ปลดล็อก
ปลดล็อกขึ้นมาสิดอ
อย่านะ อย่านะ อย่า
อ้าวไม่มีไม่มีตัวดวงโอเมก้าเหรอ
ล็อก
ไม่มีไม่มี
ล็อกไม่ได้สักเทิร์นนี่รู้เรื่องครับ
ไลท์ดู
หาเครื่องมือไปแล้ว
บัสเตอร์โจ๊กเกอร์
บายบาย
ซีคเมโด เลโจ
อ่ะทำอะไรว่ามา
ไปวันนี้เพิ่งสอบฝรั่งเศสมาพอดีเลย
คารวะสอง ทอโซ
อ่ะคาราบานหมดแล้วเว้ย
ทอโซสอง
เฮ้ยโซจะหมดแล้วเว้ย
ล็อกทั้งสนามยิงเมทิ้ง
มึงไม่ต้องปลดก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ย มึงทำท่าเหมือนแล้วก็เอาเมทิ้งไปเลย รอมันไปเลยเสียเวลา
สองสองหมื่นห้าฮิตมีสกิลครับ
สกิลอะไร
ฮิตเลือกโอเมก้าล็อกสองใบครับ สองหมื่นห้า โอเคอันนี้สองหมื่นหนึ่ง
สองได้ สองได้
สองได้นะ อันนี้เอ้ย
จริงเปล่าแน่ใจ
อ้าวโอ
เออ
Are you sure?
เมก้านะ
Are you sure?
ใบแรกเออโอ้แดกเลย
ไม่มีไม่มี
พีจีมาอีกแล้ว
ดอทิกเกอร์ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบเฮ้ยเมื่อกี้ผมต้องเลือกล็อกการ์ดด้วยผมขอโทษ พลังให้ข้างนี้
เวลาเล่นเล่นเล่น
ตีครับหนึ่งหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งครับ
ไอ้ฝั่งกวนตีนบอกมึงจะล็อกกูได้กี่ตามาเลย
จบเทิร์นครับ
คาร์บานหมดแล้ว
ไม่เนี่ยเจอเลเจียนใหม่ได้กีตาร์ อ๋อเขาอ่านแป๊บขวานแป๊บเจอการ์ดใบใหม่
โอเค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  เจอการใบใหม่ด้วยนะ
โอ้โหนี่ครับ
โอ้ยยังยืนยัน
กูก็ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้
ไอ้จะรีบเจียนไปไหนวะ
ลุกลุกแถวหน้าบ้างถ้าจะไม่ผิดไปดิเขาบาสสองเวลามันตี
ลุกทำไมมันนอนมัน มันไม่อยู่
เก็บของเก็บของ โอ้จริงๆหน้าฮิวออกมาให้เก็บสัก หน่อยนะ เอาตัวเมนมาดิเมนมีให้เก็บอ่ะเมนไม่มี แมวไม่เก็บแมว เก็บควิตเต็ดไป เออเก็บควิตเต็ดไปเอาไปใช้ใหม่ แมวคงไม่ได้ลงแล้วแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวหมดแล้วล็อกไม่ได้แล้วเนี่ย
ไอ้นี่มัน
อะไร
มันมันมัน
การ
เจียน
มันล็อก
เน็ตล็อก
มันเยอะ
ล็อกล็อก
สอง
จริงๆ
กี่ตัวล็อกสองฮะ บนบนล่างวะ บนล่างวะหรือสองอะไรก็ได้อ๋อบนล่าง
บนล่างบนล่าง
นานเกินจำไม่ได้
ไม่นานหรอก
สองสามปี
เอาตีตีไหมตีไหม
เออ ตีมาพ่อหนุ่ม
ลุกแถวหน้า
ลุกขึ้นมาโอ้อันนี้อันนี้เรา
อ่าลุกลุกอ่าฝั่งข้ามไม่มีลุกลุกลุกฝั่งข้ามแทน
อะไรไม่รู้ไม่สนใจ
พีจี งาแดมงาแดมมีอันนี้นะลุง
โอ้เอายังไงเลยกูตายอ่ะแล้วมันล็อกได้อีกแล้ว
อุ้ย
โอ้โหเนี่ยเขาเขาใส่เขาใส่ พี จี ของใหม่ อันนี้ใส่คืนเซ็ตของเก่าเก่า
เช็คเลยเช็คเลย อุ้ย
อ๋อ
โอ้
มาทำไมในเหลืองเยอะแยะ
ฮิวทิกเกอร์
อืมโอ้โหดับเบิลดอ
เอ้ย เอาไว้กัด
อ้าว
ตาหน้า
จบเถอะนะครับ
ตามเสร็จแน่
อันล็อกอันล็อก
อ่าล็อกครับล็อก
ซานดอ
ทำแบบเดิมไหมจะได้ไม่ต้องปลด
แป๊บนะ
จะทำเหมือนเดิมไหม
อื ม อะไรอะไร
จะทำเหมือนเดิมไหม
ไม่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 เดี๋ยวแป๊บผมขอคิดอยู่ว่าใช้
ทำไมนะ
ขอคิดก่อนอ่ะแล้วก็
สกิลดี
absolute ล็อกล็อกหมดอีกที
เราแค่เราแค่สองใบหน้าพอ
มันจะเหลือแค่แถวหลังอืม
อ้าวมีแมวเว้ยมีแมวเว้ย
ไม่ต้องก็ได้นะ ผมยังไม่ได้จั่วใช่ไหม รอ ไลท์กานิสตา
เลยเจียน
ซีคเมโดลีเจียน
นี่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วไลค์ใครก็เลเจนตัวนี้แหละ
ล็อก ล็อกหน้าหลัง
ตัวไหนใครเป็นคนเลือก
แมว
แมวกับทั้งแถวไหม
ใช่ครับ ไม่นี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 ่
หน้าหลังหน้าหลังพี่
ตัดยัง โอ้โหตัดนอกกล้อง ล็อก
เอ้ย
ลงมาเห็นการล็อกสองใบนี้ว่า
อุ้ยดีจังเลยมีสองใบไม่โดนล็อก
หาบัสเตอร์โจ๊กเกอร์ขึ้นมือใบหนึ่ง
ไอ้เดี๋ยวเปลี่ยนเอาแมวลงมาเว้ย
โอ้โหนี่คือถ้าแบบ
ตัดครับ ตัดไหม
มาเว้ยปาฏิหาริย์เท่านั้น
สองหมื่นเจ็ดตีแวนครับ
ตีสามครั้งกับตีครั้งเดียวได้เปรียบชิบเป่งเลย ดีนะมันของเยอะ
อืม มันได้ ฮิตมีสกิลนะ ฮิตตายด้วย หมื่นหกหมื่นหกหมื่นหก
อะไร
อ่าได้เดียว
ใบเดียว
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์คีวลังแวน
ฮิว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 
จะเอ๋
เอ้ย
โอ้แมว
โอ้โห
ตายด้วยแมวเขาดูอีกใบอยากดู
รวดเร็วเหลือเกิน
โอ้โห
ได้เปรียบไปแล้วนี่นะครับเราไม่
นี่หลังจากฮิวสี่ใบนั้นคือไม่ออกเลยนะ
อันนี้ครับแข่งแบบ retro fight นะครับไม่ใช้ G
อืม
ต้องนองเดี๋ยวเราจะมีมาเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะดูว่าเราจะมาแบนลิงก์กันไหมวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย